สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มายืนยันตัวตนนะคะ ให้ได้เจอกัน ให้เจอหน้าเจอตาได้พูดคุยกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่จะนำเสนอนะ นอกจากดอกไม้สวยๆ <laughs> ที่บ้านพี่ชูมีแต่ดอกไม้นะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ นี่นี่ก็คืองวงช้างนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย เดี๋ยวให้ให้ดูให้ดู เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องเนาะ นี่ อ่ะ กลับยังไงล่ะเรา อืม อันนี้เลย สวยงามมากนะคะ ก็ตื่นเต้นเนาะ ขยายออกไปเท่าไหร่ก็ยิ่งงามค่ะ คือเขาเป็น เป็นรูปทรงที่ได้ คือเหมือนงวงช้างมากๆค่ะ เนี่ยอวบอิ่มนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย แล้วก็เป็นไม้มงคลนะ ถ้าทุกคนหาไว้นะ ติดบ้านไว้ก็ อ่า ความเป็นสิริมงคลคือทุกอย่างอยู่ในใจเราอะ ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นมงคล มันก็มีความสบายใจนะคะเพื่อนๆ มีความสบายใจ ถ้าถามว่า มงคลตรงไหนให้โชคตรงไหน บางทีเราไม่เห็นเป็นรูปธรรมหรอกนะคะ แต่ว่ามันมีคุณค่าทางด้านจิตใจทำให้เรามีความสุข ความสบายใจค่ะเพื่อนๆ เราคิดแบบนี้เนาะ นี่คือไม้มงคล มีต้นเล็กต้นน้อย ไปดูชบา ชบาแสนสวยของฉันตอนนี้ วันนี้ก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เมื่อวานนี้เบ่งบานเต็มที่เลยค่ะ วันนี้เป็นแบบนี้แล้ว อ๋อ แป๊บหนึ่งเนาะ เครื่องบินมา <laughs> พอ พอเครื่องบินจะไม่ค่อยได้ยินไง ไม่ค่อยได้ยินเสียง นี่ นี่ นี่คือ เขาเรียกว่ากุหลาบเทียนค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ ถ้าดูใกล้ๆสวยมาก กุหลาบเทียน นี่ชบาสีชมพู ชบาสีชมพู สวยมากนะคะ อ่ะ <laughs> ชอบค่ะ ชอบดอกไม้ ก็เราสิ่งไหนที่เราทำเนาะ เราเขาเรียกว่ามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่เนาะ เนี่ยสวยค่ะ อันนี้ก็รอบาน อีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ย้ายเขามาไว้ตรงนี้เขาก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ส่วนด้านหลังเขาเฉามากๆเลย ท้องฟ้าด้านหลังสวยมากค่ะ สวยงาม อากาศ อา อากาศเย็นอยู่นะคะเพื่อนๆ อากาศเย็น อากาศเย็นแต่ไม่ถึงกับหนาวเนาะ แต่ก็ถ้าเกิดใส่เสื้อไม่หนาก็เย็นอยู่นะคะเพื่อนๆ สวยงาม นี่ชูให้ดู ให้ดู นี่ค่ะ เฟื่องฟ้า ชูเชิดชูนะคะ เป็นหน้าเป็นตานะ ใครมาก็วิ่งมาค่ะ <laughs> ชอบ ใครมาก็วิ่งหาต้นเฟื่องฟ้าค่ะ เป็นหน้าเป็นตาค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม สวยงาม นี่ก็ทำงานตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะ มีมะเขือด้วยนะ ลูกโตมาก อืม สงสัยจะต้องเอาไปทานแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะแก่ก่อน ท้องฟ้าสวยค่ะวันนี้ โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวยงาม ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คุยเพลินค่ะ